สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ตรงกับวันวิสาขบูชานะฮะ มาเล่นแอป TAP กันต่อไปนะฮะ แอป TAP ก็คือ Thai Astrology Plus จริงๆก็คือแอปยูเรเนียนนะ อันนี้ Toolbar เนี่ยอยู่ทางซ้ายนะครับ ผมเนี่ยถนัดอยากให้มันอยู่ทางขวา ผมก็ดับเบิลคลิกที่ ปุ่มแรกเนี่ยนะที่มีขีดแนวตั้ง2อันเนี่ยนะฮะ ดับเบิลคลิกนะ ดับเบิลคลิกก็คือการคลิก สองครั้งต่อเนื่องติดกันนะ เห็นผมสอนนี้แบบนี้นี่ ไม่ใช่ตลกนะฮะ คือผมย้ำว่ารู้จักดับเบิลคลิกไหมกับ ลูกศิษย์บางคนเนี่ย ก็เงียบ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  อ๋อไม่รู้ ก็เลยต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกครับ มันจะไปอยู่ทางขวาใช่ไหม ดับเบิลคลิกทีมันจะไปอยู่ทางซ้าย ดับเบิลคลิกทีไปอยู่ทางขวา คลิกเดียวมันจะเปิดเมนูที่ ต้องการใช้ออกมานะฮะอย่างนี้ ผมชอบให้มันอยู่ทางขวานะครับก็เลยจะดับเบิลคลิกแล้วมาค้างไว้จากนี้ แล้วผมก็จะตั้งค่าให้มันอยู่ทางขวาตลอด เพราะว่าคราวหน้าถ้าเปิดโปรแกรมมาการดับเบิลคลิกข้ามไปข้ามมาอย่างนี้มันจะลืมนะฮะ ผมก็จะตั้งค่าครับเข้ามาที่ยูเรเนียน แล้วก็หลักมันอยู่หลักอยู่แล้วนะฮะตั้งค่าหลักเพิ่มเติมนะตรงปุ่มนี้นะตั้งค่าหลักเพิ่มเติมแล้วก็เลือกตำแหน่งแถบเมนู มันให้ซ้ายเป็นค่าเริ่มต้น เราคลิกขวาครับ เสร็จแล้วก็กด X ออกไปนะฮะคราวหน้าถ้าเปิด แอปนี้ขึ้นมา มันจะอยู่ทางขวาแบบนี้นะ อันนี้ผมดับเบิลคลิกก็ไปอยู่ซ้ายอีกแล้วคลิกอยู่ขวานะครับ โอเค คราวนี้ ดวงชะตานี้นะครับเราได้พูดถึง ราศี ในวงสีน้ำเงินไปแล้ว เราได้พูดถึงดาวเกษตร บางส่วนนะ ใน วงที่เป็นสีแดงเลือดหมูเนี่ยนะครับ ไม่ได้พูดทั้งหมดเพราะว่า อาจจะนอกเรื่องเกินไปนะครับ คราวนี้ก็มาดู วงถัดไปเป็นสีฟ้านะครับอันนี้เรียกน้ำเงินอันนี้เรียกฟ้าก็คือน้ำเงินอ่อนนั่นเองนะครับ ก็คือดาวที่อยู่ในราศีไหนนะฮะ ขอบเขตของราศีเช่นราศีเมษจะอยู่ตรงนี้นะครับ นั้นมีดาวอะไรอยู่ในราศีนี้บ้างก็จะเห็นว่ามีอังคารมีราหูนะครับอยู่ตรงนี้ พอมีราศีพฤษภมีดาวอะไรบ้างมีดาวพุธ มฤตยู แล้วก็ศุกร์ พฤหัส นะฮะ การใช้แผนภาพดวงอย่างนี้เนี่ยเวลาดาวที่มันอยู่ตำแหน่งเบียดเบียดกันใกล้ๆกัน มันจะมีขาดาวเบ้ออกไป อันเนี้ยมันจะอยู่ตรงเป๊ะ แต่พอศุกร์ปั๊บ จริงๆมันมีลัคนามาก่อนเนาะมันต้องเบ้เรียงออกไป ไม่งั้นมันก็ทับกัน อยู่บนจุดเดียวกันนะครับก็เลยต้องใช้เทคนิคของมีขีดบอกว่ามันอยู่ตรงไหนแน่ แล้วก็เบ้ออกไปเพื่อบอกว่าตรงเนี้ยคือดาวศุกร์นะเบ้ไปจนกว่ามันจะไม่ทับกันแล้วก็เห็นไหมสิ้นสุดที่แอดเมตอสแล้วก็ยาวไปนะครับ นี่คือเทคนิคของการ แสดงภาพ นะเพื่อให้มันไม่ดาวมันไม่ทับกัน คราวนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้เล่าเรื่องว่าสัญลักษณ์ดาวอะไร มีหน้าตาอย่างไรนะเช่นอังคารนะครับ ถ้าใครเคยเข้าห้องน้ำหรือว่าเคยเห็นแผนภาพหรือกระดาษรายงาน ที่หมอจดนะจะเห็นว่ามันมีอังคารกับศุกร์เป็นหลักอังคารคือแบบนี้กลมๆแล้วก็ลูกศรชี้เฉียงๆศุกร์คือแบบนี้กลมๆแล้วก็ลงมาแล้วก็มีขีดกวากนะครับ นี่คือดาว ในวงการแพทย์ก็ใช้อังคารกับศุกร์แทนผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ ความกล้าแข็งแล้วก็ความอ่อนโยน ตรงกับทางโหราศาสตร์นี่เองนะครับ หน้าห้องน้ำ บางสถานที่ก็สร้างสรรค์ก็จะใช้อังคาร แทนห้องน้ำชายศุกร์แทนห้องน้ำหญิงนะครับ เรื่องของการจำสัญลักษณ์ดาวนี่ คงจะไม่มาเล่าให้ทุกดวงนะฮะ ก็ไปหาอ่านกันเองในหนังสือของผมเอกสารนะครับโพสต์ หรือว่าบทความอะไรต่างๆที่ผมเคยพูดไว้เยอะแยะหรือของคนอื่นก็ได้นะครับไปนั่งท่องกันมาเองนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายวิธีมองแผนภาพให้ดูเฉยๆผมจะพูดเลยไปเลยนะอย่างนี้ก็คือเมษนะครับ แผนภาพของยูเรเนียนนี่เราจะเอาเมษไว้บนราศีเมษอยู่ตรงนี้นะครับ นั้นตรงนี้จะมีจุดเมษที่บอกแทนราศีเมษอีก ถัดมาอังคารราหูอยู่ในราศีเมษ พุธมฤตยูลัคนาศุกร์และน่าจะพฤหัสด้วยนะครับ นะดูดีๆนิดนึงขามอยู่ตรงนี้ อยู่ในราศีพฤษภนะครับพอเลยมาเป็นอาทิตย์ กับ แอดเมตอส อาทิตย์นี้อยู่ในพฤษภหรือมิถุนกันแน่แต่แอดเมตอสที่เห็นชัดนะครับ แต่ผมจะพิสูจน์ก็คือผมจะคลิกนะจิ้ม คลิกไปที่อาทิตย์ อาทิตย์เขาบอกว่าอาทิตย์อยู่ที่59องศา25ลิบดา19ลิบดามันคือราศีพฤษภครับตัวนี้เห็นไหม ที่เหมือนรูปวัวมีเขาเนี่ยนะครับ29รูปวัวมีเขา ก็คือ20องศาที่29 25ลิบดา19พิลิบดาอันนี้บอกว่าอยู่ในจาน360องศา นั้นสรุปว่าดาว อาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภเช่นเดียวกับพฤหัสศุกร์ลัคนาและมฤตยูครับ พอมาเป็นแอดเมตอสถ้าผมคลิกที่แอดเมตอสเห็นว่ามาอยู่ในราศีมิถุนหรือคนคู่แหละนะครับ ถัดไปครับฮาเดสโคโนสอันนี้ดูง่ายอยู่ในราศีกรกฎนะวาคานุสอยู่ในราศีสิงห์ ราศี กันไม่มีดาวนะครับแล้วก็ราศีตุลมีจันทร์กับเซอุส ราศี พิจิกนะครับ มีอพารอนแล้วก็โพไซดอน ราศีธนูไม่มีดาว ราศี มกร มีคิวปิโด ราศี กุมมีเมริเดียน มกรยังมี ออนิเรือนนะ มกรเนี่ยยังมีพลูโต อยู่ด้วยนะครับเส้นของมกรตรงนี้นะครับ แต่นี่คือเส้นแบ่งเรือนแต่ที่ผมจะหลงคือเส้นแบ่งเรือนเส้นแบ่งราศีคืออันนี้นะฮะแล้วก็จบด้วยราศีมีนมีเสาร์แล้วก็เนปจูนนะ อันนี้คือวงของดาว แล้วก็ตำแหน่งมันอยู่ในราศีไหนนะครับ ส่วนถัดไปครั้งหน้าก็จะมาดูเรื่องว่ามันอยู่ในเรือนอะไรนะนี่คือเรือน1 2 3 4เรือนเนี่ยมันมีขนาดประมาณสัก30องศาเหมือนกับราศีแต่มันไม่ทับซ้อนกันพอดีนะครับเกริ่นนำไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวแล้วจะทำให้ ไม่อยากดูไม่อยากเรียนรู้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ